ถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ท่ามกลางเทคโนโลยี เรียนรู้และเห็นถึงประโยชน์แก่การนำมาใช้เพื่อพัฒนาประเทศ ทั้งบนฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ จะบน device หรือแอปพลิเคชันใดๆ ไม่ว่าจะอยู่บนแพลตฟอร์มไหน ถ้ารู้ลึกรู้จริง รักในการแบ่งปัน และกล้าแสดงตัวตนของคุณสู่เวทีการแข่งขันระดับประเทศ มาเป็นส่วนหนึ่งกับโครงการ NETGEN Internet Generation TJ Search โดยสมาคมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับบริษัท Splash Interactive บริษัท เอ อาร์ ไอ พี จำกัดมหาชน และ TECHTVTHAILAND เพื่อค้นหาที่สุดของคนรุ่นใหม่ ที่ใช้งานเทคโนโลยี และโลกอินเทอร์เน็ตได้อย่างสร้างสรรค์ เตรียมเอกสารของคุณให้พร้อม หรือส่งคลิปวิดีโอความยาวไม่เกินหนึ่งนาที บอกเล่าสิ่งที่คุณรู้และสิ่งที่คุณเป็น ไม่จำกัดรูปแบบการนำเสนอ มาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท TECHTVTHAILAND ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท COMMARTTHAILAND ดอท คอม ผู้ชนะเลิศจะได้รับประกาศนียบัตรจากสมาคมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และร่วมเดินทางไปทำกิจกรรมที่งาน Communic Asia ประเทศสิงคโปร์กับ TECHTVTHAILAND เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ ติดตามผลการแข่งขันแบบสดๆ จากงาน COMMARTTHAILAND ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า มีนาคมนี้ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท TECHTVTHAILAND ดอท คอม และ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท COMMARTTHAILAND ดอท คอม